เปรตร่างทรง บาปหลอกคนให้งมงาย สมัยหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะกำลังลงจากเขาเพื่อไปบิณฑบาตในเวลาเช้ามืด ท่านได้พบกับเปรตหญิงตนหนึ่ง สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ผิวพรรณหยาบกร้าน เนื้อตัวเต็มไปด้วยแผลเน่ามีน้ำหนองไหลเยิ้ม ส่งกลิ่นเหม็นราวกับซากศพลอยอยู่ในอากาศ ถูกนกแร้งนกกาตามจิก กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน พระเถระทูลถามบุพกรรมของเปรตตนนั้นกับพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตตนนี้เคยเป็นหญิงอยู่ในเมืองราชคฤห์ นางตั้งตัวเป็นร่างทรงที่สามารถติดต่อกับเทพเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ทำให้มีคนหลงเชื่อและให้ความเคารพนับถือมากมาย นางเข้าทรงหลอกลวงคนอื่นหากินอย่างนี้อยู่ตลอดชีวิต ครั้นตายไปได้ไปเกิดในนรก เมื่อพ้นจากนรกแล้วมาเกิดเป็นเปรตร่างเน่า นางอาศัยร่างกายของตน หลอกลวงคนอื่นว่าเป็นร่างทรง ประกอบมิจฉาชีพ จึงต้องทนทุกข์ทรมานมีร่างกายเน่าเช่นนี้